สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้เป็นพระบูชาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคมานะจ๊ะพี่นะคะ ตรงนี้จะมีลงทองนะคะ แล้วจะมีรอยจานนะคะ คุณลูกค้าสังเกตดูดีๆนะคะ พี่พี่ดูความเก่านะคะ พี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพหิ้งเลยนะคะ พี่นะคะ ตรงหน้าก็จะมีลงทองจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะ พี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ พี่ช้าๆนะคะ พี่นะคะ พี่ดูความเก่าพี่ดูคราบนะคะขี้ฟงขี้ฝุ่นติดยังติดเต็มเลยนะคะ พี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ อ่าองค์นี้นะคะ หนูเปิดให้บูชาในราคาที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่พร้อมโอนทางร้านจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ ส่วนสภาพใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สภาพใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่นะคะเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทาง ห้าสิบ บาทพี่พี่เห็นฝุ่นไหมนะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ค่ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ เดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดูนะจ๊ะคุณลูกค้า ขนาดฐานนะคะ พี่ขนาดฐานนะอยู่ที่หกนิ้วนะจ๊ะพี่ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วกว่าๆจ้ะ อ่าแปดนิ้วกว่านะ สูงแปดนะ กว้างหกนะคะ พี่นะคะ จะมีรอยจานนะคะ พี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อพรหมนะ ตรงนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่นะคะ เก่ามากจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ พี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์ได้เออ add ไลน์มาได้เลยจ้ะพี่นะคะ เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ เบอร์โทรกับเบอร์เอ่อ add ไลน์นะคะ พี่หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่นะคะ ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่จ๋านะคะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่นะคะสำหรับพระบูชาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้นะคะ พี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ เรามาดูที่รายการเล็กๆกันต่อเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ แป๊บนะจ๊ะ นี่จ้า ส่วนองค์เล็กๆก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ขาปะเดิมเป็นมีดก่อนเลยจ้ะพี่ ปะเดิมเป็นมีดก่อนเลยนะคะ พี่เป็นมีดกาเอ่อเขาทำมาจากกระดูกนะคะ พี่มีรอยจานนะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในนะคะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะเป็นมีดปลายแหลมนะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์เลยจ้ะพี่นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆตามภาพเลยนะคะพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะเป็นปลายแหลมนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่พี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะ อ่าทำมาจากกระดูกกรามช้างนะคะอันนี้คือคุณลุงเจ้าของเก่าเขาบอกมาอย่างนี้นะคะพี่แต่ส่วนตัวแม่ค้านะคะพี่ขาส่วนตัวแม่ค้าดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ขานี่คือสภาพ ที่ใส่มีดด้านในนะคะพี่นะคะ นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นของสมเด็จโตนะคะพี่จะเป็นสมเด็จโตลูกนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะจะเสียงดังอย่างนี้ค่ะพี่ เหมือนมีลูกวิ่งอยู่ด้านในค่ะพี่เหมือนมีลูกวิ่งด้านในนะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะพี่นะคะใช่ ไม่แน่ใจว่าสลอดกอหรือเปล่าแต่ถ้าสลอดกอจะดังอีกเสียงใช่ไหมคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าความรู้ไม่ค่อยมีนะจ๊ะพี่นะคะแต่รู้ว่าเป็นของสมเด็จโตนะคะพี่นะคะ รายการนี้แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีตาปั๊มนะคะพี่นะคะวัดช่องแคสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะพี่นะคะตรงกลางก็จะมีแผ่นทองนะคะพี่ตรงนี้ก็จะมีตาปั๊มอีกเช่นเคยจ้ะพี่ค่ะนะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ตาคีนะคะนครสวรรค์จ้ะพี่จ๋านะคะสภาพก็จะเป็นผืนเก่าๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะคะพี่นะคะ ผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นลกแมวจ้ะพี่นะคะ ลูกแมวนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะมีแผ่นทองนะจะมีรอยจานนะคะพี่นะหรือยันนะคะพี่นะคะมีห่วงให้ด้วยค่ะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนนี้เขาบอกว่าเป็นฤาษีตาไฟนะคะพี่ค่ะเป็นเนื้อผงนะคะพี่เป็นเนื้อผงของหลวงปู่บุญนะคะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่รายการนี้แปดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทตามสภาพนะคะพี่นะคะส่วนตัวเองแม่ค้าหมองมาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นฤาษีนะคะพี่เนื้อผงนะเนื้อผงนะคะพี่นะคะ ของหลวงปู่บุญนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะรายการนี้แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่เป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงค่ะพี่ขานะคะ ด้านหลังก็จะมียันอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงจากลูกสะกดจากพี่เนื้อไม่กระสิทธิ์นะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่สภาพเก่าอย่างที่เห็นเลยค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะลิงจับหลักจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ลิงจับหลักนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ อันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าทำมาจากไม้อะไรนะคะ พี่นะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะเก่าๆเลยจ้ะพี่นะคะ อันนี้เก่าจริงจ้ะพี่จ๋าเก่าไม่จกตานะคะ พี่นะคะ พี่ดูสภาพความเก่านะคะ พี่ พี่ดูสภาพความเก่าจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ พี่น่าจะเป็นเนื้อผงมั้งคะพี่นะคะ น่าจะเป็นเนื้อผงมั้งคะพี่นะคะ ต่อโค้ดนะคะ พี่ตรงใต้ฐานจะเป็นแผ่นทองและต่อโค้ดนะต่อเป็นของหลวงปู่ทิมจะพี่รายการนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ กิ่งองค์นี้นะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าพร้อมเพชรเม็ดโตๆกรอบสีทองจ้ะพี่จ๋านะคะ มีห่วงให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าจะได้ไปในสภาพอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้อันนี้ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะ พี่เนื้ออะไรนะคะ พี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ นะคะ สภาพเก่าๆเลยนะคะ พี่สภาพเก่าๆตามภาพเลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ตะกรุดจ้ะไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ มีรอยจานเสียงกิ่ง ดอกนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ ดอกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเบี้ยแก้จ้ะเบี้ยแก้หลวงอาหลวงปู่นุ่มวัดนางในไอ้หลวงปู่รอดวัดเออใช่หลวงพ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ ใช่ไหม <laughs> พูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะพี่นะคะ เบี้ยแก้นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้มาเป็นตลับจ้ะพี่มาเป็นตลับกล่องกำมะหยี่สีทองนะคะ พี่สวยงามมากนะจ๊ะเปิดมาสภาพด้านในก็จะเขียนว่า อ่าอะไรนะปิดตาหลังรูปเหมือนนะคะ พี่นะคะเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาตามอ่าพศอะไรสองห้าหนึ่งเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ในกล่องจะมีพระปิดตาอยู่สามองค์อย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าขานะคะ จะมีพระปิดตาอยู่สามองค์อย่างนี้นะคะ พี่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง แกะง่ายไหมนะคะให้ดูสักองค์นะจ๊ะพี่นะคะ องค์เล็กอย่างนี้นะคะ พี่เป็นปิดตาปู่ทิมนะในกล่องนี้จะมีอยู่สามองค์นะคะ พี่ ในกล่องนี้จะมีอยู่สามองค์นะคะ พี่หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาได้เลยค่ะพี่ขานะคะ นะคะพี่พศ สองห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเลยค่ะพี่นะคะน่าจะหนึ่งเก้าแล้วมั้งคะพี่นะคะ ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะ ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขามาเป็นกล่องนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานะคะเป็นพระกิ่งนะคะพี่นะคะ อันนี้คือองค์ใหญ่จ้ะพี่นะคะ ต่อโค้ดด้วยจ้ะพี่นะคะ สามรายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า สวยงามมากจ้ะพี่เอาจริงๆพี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่สองเช่นกันจะตอกเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ นะคะ เก่าๆสวยๆตามภาพเลยนะคะพี่ อีกองค์หนึ่งเอาขึ้นมาได้หรือเปล่าไม่รู้เลย อีกองค์นึงแกะยากจังเลยค่ะพี่ อีกองค์นึงดึงยากนะคะพี่ลึกเกินจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจะเป็นกิ่งปู่โต๊ะนะเป็นกิ่งปู่โต๊ะนะคะคุณลูกค้าเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะอันนี้ค่ะพี่ขาขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ อันนี้จะเป็นสมเด็จจ้ะมี จีวรนะเศษผ้าจีวรจ้ะอันนี้หนูไม่แน่ใจเป็นแพะหรือว่าเป็นอะไรนะนะคะ ส่วนสภาพด้านหลังก็จะเป็นรอยจานหลวงปู่ทิมนะเป็นยันปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ แล้วก็จะมีเม็ดแร่นะคะพี่อยู่สามเม็ดนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเช่นกันจ้ะพี่นะคะวัดท่าซุงจ้ะพี่นะคะ ตรงด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่แต่ไม่ค่อยเห็นชัดนะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อปล่อยวัดกำแพงจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยค่ะพี่นะคะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์นะคะพี่ทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้นะคะพี่เป็นปู่เอี่ยมจ้ะ เป็นปู่เอี่ยมนะคะรายการนี้นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นห่วงเชื่อมนะเป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่นะคะ เป็นห่วงเชื่อมเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญดาบพญาพิชัยดาบหักนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พญาพิชัยดาบหักหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ตรงหน้าผากท่านจะมีจุดทองนะตรงหน้าผากท่านจะมีจุดทองนะคะพี่ก้นจะเป็นอย่างนี้นะรู้สึกว่าจะเขียนเลขนะคะพี่หกแปดสองหรือเปล่านะคะพี่อันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะพี่นะคะ มองไม่ค่อยชัดนะคะพี่นะคะหกแปดเก้าหรือหกแปดสองนะคะพี่นะคะก้นจะบุ๋มลงไปนิดนึงนะคะพี่ถ้าพี่สนใจยังไงนะคะพี่แอดไลน์นะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจากกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ปิดตาค่ะพี่เป็นเนื้อผงหลวงปู่ทิมนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระเนื้อผงปู่ทิมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้จ้ะพี่เป็นเนื้อโลหะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เก่าๆนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาปู่นาคค่ะพี่วัดห้วยจระเข้นะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ได้มาสององค์คู่นะคะพี่นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะ นะคะพี่องค์ละห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นองค์ที่สองจ้ะพี่นะคะราคาเท่ากันเลยนะคะคุณลูกพี่ค่ะอ่าคุณลูกค้าจ๋านะคะจะปิดองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองจะปิดทั้งสององค์ก็ได้นะคะพี่แม่ค้ายินดีให้บริการจ้าหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้าหลวงปู่สุขจะหนุมานแบกแท่นนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นปู่สุขหนุมานแบกแท่นจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่ทิมจ้ะพี่เหรียญปู่ทิมนะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่เก่าๆสวยๆนะห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญพ่อท่านคลายก้นอุจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากขอโทษจ้ะเป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่เป็นรูปหล่อนะคะพี่ขออภัยในความพูดผิดนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า ส่วนรายการนี้นะคะพี่ขาจะเป็นพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ตามสภาพนะอันนี้แม่ค้าหมอมาได้สภาพนี้นะจ๊ะพี่ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญกลมพ่อกลวยค่ะพี่ขาวัดโกสิตารามนะคะเหรียญนี้เป็นหลังยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญกลมนะคะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อจันวัดบางมอนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆสวยๆนะห้าร้อยบาทจ้ะผ้ามเหสวนจ้ะพี่ นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะห้าร้อยบาทจ้ะพระนปกค่ะพี่ออกเนื้อสนิมแดงหน่อยๆนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตายันยุ่งจ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ อันนี้หนูไม่ทราบเนื้อนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ท้าวเวสจ้ะพี่ท้าวเวสนะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ท้าวเวสนะคะห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาปู่ทิมค่ะพี่รายการนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ต่อโค้ดเลขสามนะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จะมีเนื้อผงกับเนื้อโลหะนะคะคุณลูกค้านะคะ ตามภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอ่ารูปเหมือนปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพระกิ่งเก่าโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ เนื้อออกเขียวๆสวยๆนะคะ พี่พี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะ จะมีคราบนะคะ พี่คราบความเก่าขี้ฝุ่นนะเกาะอยู่ตรงซ่องตรงซอกของพระนะคะ พี่นะคะ องค์นี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า อี พี นี้มีแค่นี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ